สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทินจะพาไปเลาะแถวๆนี้นะคะวันนี้วันหยุดเดี๋ยวทินพาไปดื่มกาแฟนะคะร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ทินชอบนะคะเพราะว่ากาแฟเขาคือดีมากกาแฟแบบ โอเคเลยแหละน่าจะเป็นร้านกาแฟร้านแรกๆของพัทยาเลยที่ขายกาแฟแบบขายกาแฟจริงๆเขา ร้านนี้เขาเหมือนเขาคั่วกาแฟขายด้วยนะคะทินไปซื้อของเขามาค่อนข้างบ่อยนะคะทินซื้อแล้วก็ให้เขาบดให้แล้วทินก็มาใช้กับเครื่องเอสเปรสโซ่ที่ห้องนะคะหลังจากเรา ได้ <laughs> คาเฟอีนเข้าร่างกายเดี๋ยวทินจะพาไปเดิน ตลาดมือสองซึ่งมันจะอยู่แถบๆเดียวกันนั่นแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตบท้ายด้วยอาหารเหนือกันนะคะวันนี้เราจะเป็นคนเหนือนะเจ้า อยู่พัทยาใต้ซอย 20 นะทุกคนก็เดินเข้าไป เราจะเข้าตรงซอย 20 ก็ได้หรือจะเข้าตรง ซอยบัวขาวก็ได้นะคะทีนก็จอดรถ ข้างนอกนะคะเพราะข้างใน ตอนนี้เขาจะมีตลาด ที่จอดรถก็จะ ค่อนข้าง เต็มนะคะ วันอาทิตย์เขาก็จะมี ตลาดนัดซึ่งร้านก็จะอยู่หลังตลาดนัด นี่เองร้านที่ดินจะพามาวันนี้ก็คือ ร้านนี้นะคะร้านเบญจมิตร นี่ เบญจมิตร coffee นะคะที่ดินบอกว่าเขาจะมีที่คั่วกาแฟเองด้วยนะคะ บรรยากาศร้าน ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ ฝีมือล้วนๆร้านนี้ อันนี้ทินสั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนเช่นเดิมนะคะ เราจะรู้ว่ากาแฟที่ไหนอร่อยต้องลองกาแฟ พวกกาแฟดำนะคะ ลองชิมกันดูมีครีมมาด้วยนะ กาแฟหอมมากทุกคนแล้วก็มันจะหวานติดปลายลิ้นนิดๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขมแบบปี๊ดปาดคือแบบ ชอบมากรสชาติแบบนี้อ๋อ อันนี้เป็นแบบคั่วเข้ม คั่วแล้ว ส่วนใหญ่คั่วเข้มเอาไว้ทำพวกกาแฟเย็นใช่ไหมคะ อ๋อคั่วเข้มก็คือสำหรับทำกาแฟเย็นนะคะ กาแฟอะไรเป็นที่คั่วอยู่ เยอะมาก เบญจมิตร เครื่องเยอะมาก เมนู ข้างบน นี่ก็จะเป็น เมล็ดกาแฟนะคะ มีหลายแบบให้เลือก แต่ทีนจะกินแบบนี้ถ้าทีนสั่งนะคะทีนจะ กินอันนี้เพราะว่ารสชาติคั่วกลาง ไม่เข้มมาก เราเลือกได้นะคะว่าจะเอาคั่ว เข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะคะ ถ้ามีพวกเค้กด้วย โอ้ย ดู ลาเต้อาร์ต สวยมาก บรรยากาศภายในร้านนะคะ ด้านหน้า ก็เป็นร้านนั่งชิลๆนะคะ เน้นรสชาติของกาแฟอร่อย ต้องมาลองสถานีต่อไปคือเราจะไปเดิน ตลาดมือสองนะคะซึ่งตลาดเนี้ยชื่อว่าตลาดแกรนฮอลนะคะอยู่ตรงซอย บัวขาวจะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ข้างนอกเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ร้านขายของเยอะแยะไปหมดเลยผลไม้ผักเผือก ทุกสิ่งอย่าง เนี่ยนะคะมีเสื้อผ้าด้วยนะข้างนอก ขายรองเท้า ร้านผลไม้รากไม้ นะคะ ร้านเสื้อผ้า มีหลากหลายให้เราเลือกนะคะ ผักสดๆอุ้ย ผักปลอดสารพิษด้วย วังน้ำเขียวนะคะ อ๋อเดี๋ยวพินจะกลับมาซื้อ เนี่ย ดูสดมาก นี่คือตลาดมือสองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันวันนี้คน เยอะอยู่นะพลุกพล่านอยู่นะ ทางเข้าก็เป็นตรงนี้ มาตรการตรวจ ของโควิดนะคะ มี เกรด A 20 บาท 30 บาท มีหลากหลายราคานะคะอันนี้ก็เป็นของใหม่ โอ้กางเกงในเสื้อในก็มีเด้ <laughs> มีทุกสิ่งให้เลือกสรร อุ้ยแม่ และร้านที่ทินมาทุกครั้งทินจะมาแวะดูนะคะ ก็คือ ร้านนี้บางทีเราก็ได้เสื้อผ้าสวยๆ ไป นี่ ต้องหาดีๆนะคะต้องใช้เวลา ค่อนข้างเยอะ เหมือนกันเลือกไปเรื่อยๆอันนี้ก็ ไม่ได้มีเฉพาะคนไทยนะทุกคนต่างชาติเขาก็มา เดินกัน เยอะมากเลยนะนี่เขารู้จักใช้เงินนะ เขาก็มาหามือสองใส่กันเยอะแยะนะคะต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยให้ดูนะอย่างเงี้ยเนี่ยสวยนะ อันนี้ไม่ใช่มือสองด้วยเห็นป้ายังมีป้ายติดอยู่เลยนะทุกคนเนี่ย สีเหลืองเนี่ย อาศัยทำงานได้ด้วยเด้ ทินได้บ่อยนะชุดที่แบบเอาไว้ใส่ทำงานอะไรเงี้ยสวยๆแล้วมันก็ไม่ใช่มือสองด้วย มันยังมีป้ายราคาติดอยู่เลยเหมือนของอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิดไซส์ปะ หรือว่าอาจจะเป็นที่มันแบบว่า เอาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะเอาตัวแฟชั่นใหม่เข้ามา เติมเงี้ยค่ะ เนี่ยดู อันนี้ก็สวยเด้ค่ะ เฮ้ยสวยนะเนี่ย60 บาทเด้ นี่60 บาททุกคน อันนี้คือ อุ้ยอันนี้คือสวยเด้ เนี่ย แต่เราต้องหา ไอ้ซับในมานะคะ สวยอ่ะ ได้สองตัวนี้สีเหลือง กับซีทรูสีขาวนะคะ60 บาทเท่านั้น <laughs> เอาค่ะชุดว่ายน้ำก็มีนะทุกคน เลือกเอาเอง มือสอง อุปกรณ์เกี่ยวกับผ้าก็มี เนี่ย เยอะแยะ มีทุกสิ่งอย่าง หมอนก็มี ชุดนอนแบบเซ็กซี่เซ็กซี่80 บาท เสื้อออกกำลังกาย ก็มี ทำเล็บ ก็มี ต่อขนตามีทุกสิ่งอย่างอันนี้ร้านนี้ ตัวละ20 บาท ของเยอะนะร้านนี้ บางคนก็มาซื้อแล้วก็เอาไป นั่งขายต่อนะคะ หลากหลายมาก ต่างชาติก็ชอบ กระเป๋า20 บาทเอง เนี่ยของเก่า ต้องมานั่งลองหา ดูนะคะ เยอะสำหรับคนที่ชอบ มาซื้อของ มือสองก็มาเดินตลาดนี้ได้ โซนข้างหลังก็มีนะคะ เนี่ยเสื้อผ้าเขาจะมีเป็นกองๆไว้เลย ต้องมีเวลามานั่งเลือกนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ถูกมาก5 บาท10 บาทเงี้ย ใจชุดนี้ คิดว่ามันดู ใส่ไปทะเลเงี้ยกับ ชุดว่ายน้ำสวยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะคะนี่ ยาวไปถึงนู่นๆธรรมดาแต่ดูข้างหลังสะโก้นเซ็กซี่เนี่ยเขาขาย250อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะคะไม่ใช่ของมือสอง ร้านนี้ดูโอเค บิกินี่ สีสันสดใสมาก น่าแม่ ของทีนมีเยอะแล้วนะคะ พวกชุดว่ายน้ำ one piece two piece อะไรก็ว่าไป นี่อีกร้านหนึ่งที่ทีนชอบมานะคะทีนชอบดูพวกเซรามิกนะคะ ทีนก็ชอบมาดูร้านนี้เพราะว่ามันเหมือนมีแค่ชิ้นเดียว เนี่ย เคยได้ สวยๆเยอะมากกับร้านนี้ ต้องเลือกเอา ส่วนใหญ่ก็คือพวกจานชามนะคะ ของเขาสวย ตุ๊กตาก็มีเยอะแยะใครจะซื้อไปฝากลูกฝากหลาน อ่ะ20 บาท ตัวเล็กๆ นี่ก็เป็นกระเป๋า20ด้วยเช่นกันนะคะ เยอะมันต้องใช้เวลาเนี่ยทั้งวันอะทีมาทีนู่น ครึ่งวันอะต้องดูไปเรื่อยๆใช้เวลาในการคัดสรรนะคะ <laughs> มันแล้วแต่วันได้บางวันมาทีได้เยอะมากคือแบบไม่ต้องเลือกเยอะมันก็จะเจอสิ่งที่แบบเราชอบเลยอย่างเงี้ย ก็มี ที่มาตลาดเนี้ย ร้านเนี้ยคือไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่า ต้มยำเขาอร่อยนะเพราะว่าเขาขายพวกเย็นตาโฟอะไรพวกนี้ค่ะที่จะกินทุกครั้งที่มานะ แต่วันนี้เราจะไม่กิน <laughs> เพราะว่าจะไปกินอย่างอื่น วันนี้ไม่ค่อยอยากก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะไปกินก็มีโซนอาหารอยู่ข้างๆตลาดนะคะ ซื้อผักร้านนี้นะคะ ผักบุ้งกำเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
เอาผักบุ้ง ทำสุกี
ผักกำ10 บาททุกอย่างเลยจ้ะ
้ สุกี้
ตัดรากไหมจ๊ะ
ตัดก็ได้ค่ะ หรือไม่ต้องตัดก็ได้เดี๋ยวก็มันเหี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวไปที่อื่นด้วย ค่ะ เงาะด้วย กลับมาซื้อผักสลัดนะคะถึงจะไปทำ สลัดทูน่านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกอย่างคือขีด14 บาทใช่ไหมคะ เอาผักคอสตรงนี้ให้หน่อยค่ะ อ๋อหยิบอ๋อโอเค <laughs> หยิบใส่นี่
จ้ะเลือกได้เลยจ้ะ
ค่ะ เอาหยิบ ผักขอดอร่อยกรอบๆต้นเล็กๆสำหรับ2 วัน
โอ้เบบี้
ใช่ชอบกินเล็กๆแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่หลายวันนะเอาไปเยอะเดี๋ยวมันจะเยอะมากเลยนะไม่ทันแล้วก็อันนี้
อร่อยมากนะเบบี้อร่อยนะคะ ใหม่ๆกิน
ราชินีเหรอ
ใช่อันนี้มาจากฟาร์มเลยจ้ะ
เอาถุงนึงก็ได้ค่ะมะเขือเทศ
จ้ะหยิบเลือกได้เลยนะคะตัวไหนเลือกได้เลย
ค่ะ มีแตงด้วยโอ้แตงดูสดมาก แตงก็ถุง20ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะจ้ะ
แตงกวาด้วยนะคะ
อันนี้
ถุงหนึ่ง
บาทค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวใส่ถุง
ถ้าใส่เป็นถุงไว้แล้วก็20ถูกนะ
เดี๋ยวหนูรวมถุงให้นะคะพี่
เยอะมากอันนี้มาอยู่ตรงนี้ทุกวันอาทิตย์หรือเปล่าคะ
ทุกนัดเลยจ้ะ
ทุกนัด
อังคารศุกร์อาทิตย์
อังคารศุกร์อาทิตย์ใช่ไหมที่เขามีนัดข้างนอกใช่ไหม
จ้ะ ใช่จะมีนัดตลอดเอาถุงนี้เนาะได้
โอ้มาซื้อแล้วก็ร้านที่ทินจะพามากินอาหารกลางวันวันนี้นะคะก็คือครัวเมืองเหนือเป็นอาหารเหนือนะคะ ร้านนี้ปิดทุกวันศุกร์เป็นอาหารเหนือที่ทินมากิน บ่อยมากอยู่ตรง พัทยาสาย3ดูว่าวันนี้ มีอะไรบ้าง โอ้แกงแค่ไก่เอาแกงแค่ไก่เจ้า กินนี่เจ้า โอ้ยำหน่อไม้ แล้วก็เอาแกงนั่นน่ะแกงยังก็ เจ้า <laughs> แล้วก็ข้าวหนึ่งเอาข้าวสวยดีกว่าวันนี้ แกงผักปัง ใส่แหนมน่ากินน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยเดี๋ยวนะทุกคนน้ำพริก อ่องก็มี ปกติวันทำงานถ้าอยากกินอาหารเนี่ยทินก็จะสั่ง Grab นะคะ มีใน Grab ด้วย ครัวเมืองเหนือ เมนู ร้านอยู่ตรง มาทาง พัทยาสาย3หรือจะมาข้างหลังก็ได้นะคะตรงซอยโสพล นี่วันนี้ทินกิน2อย่างนะมาคนเดียว เยอะไปกินไม่หมด นี่ ผักใส่แหนม แล้วก็แกงแคไก่